PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ทุกเย็นวันจันทร์หลังเคารพธงชาติทางช่อง PSI สาระดีแห่งนี้ครับผมกับช่วงเวลาแห่งความอึ้งทึ่งตื่นตะลึง ในรายการที่มีชื่อไม่เป็นสองรองใครนี่คือกระบี่มือหนึ่ง ช่วงแรกวันนี้ครับผมเตรียมตัวสนุกสนานไปได้เลยครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมลงไปที่เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์นั่นก็คือเกาะพะงันที่โด่งดังไปทั่วโลกของบ้านเรานี่เองครับผมเราจะพาไปดูจอมยุทธที่ซุกซ่อนอยู่ในแสงสีความสนุกสนานบนเกาะนี้นะครับเขาคือผู้เพ้นเรือนร่างเรืองแสงครับโอ้โหจะเพ้นออกมาสวยงามแค่ไหนนี้ต้องรอติดตามดูเลยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ครับเธอเป็นนักสีไวโอลินแต่ไม่ได้เล่นไวโอลินธรรมดานะครับเธอเล่นไปด้วยเล่น snakeboard ไปด้วยโอ้โหอะไรจะเก่งขนาดนั้นครับแค่เพลงที่เธอเล่นเนี่ยก็เพราะแล้วนะครับแต่ว่าลีลาที่เธออยู่บน snakeboard ด้วยเนี่ยกินขาดจริงๆครับต้องรอดูเลยน่ารักมากๆปิดท้ายด้วยเรื่องของคนรักสัตว์ครับผมกับมือหนึ่งแห่งการออกแบบตกแต่งขนแมวครับโอ้โหคนนี้นี่เรียกว่าทำให้ขนแมวดูดีสวยงามเฉิดฉายพร้อมที่จะส่งขึ้นเวทีประกวดเลยนะครับคนในวงการเนี่ยบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยตัวแมวเสียงแมวเฮ้ยตัวจริงเสียงจริงครับเราไปพบกับความเก่งกาจของมือหนึ่งเหล่านี้กันเลยกระบี่มือหนึ่ง